โอเคนะครับเราขอกลับสีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนั้นก็คอนสเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ ฮูนะครับนะก็เจอกันไปแล้วสำหรับเกม Minecraft เหมือนที่เคยได้วันนี้ เรามากันใน Minecraft Review Add-on แล้วนั่นเอง ซึ่ง Add-on ที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็น Add-on ที่แบบเราเคยรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็อันนี้มีอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมและนั่นก็คือ
Okay.
Add-on ของที่เป็นไคเซนอ๋อไม่ใช่นะครับผมไม่ เห็นขนาดนี้แล้วคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากเบ็นเทนนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้คือแบบมีอัปเดตใหม่ที่เจ๋งมากๆเพิ่มขึ้นมานะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูคลิปเก่าเนี่ยก็สามารถกดตัวไอ้มุมขวาบนกลับไปดูก่อนได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยฮะก็มากันในเกมเลยดีกว่านะครับผมซึ่งอัปเดตที่มาในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้เองครับผม ปึ๊บ นี่มันคือ Omnitrix นะครับผมเวอร์ชั่นสมบูรณ์นะเขาเรียกว่าอะไรเวอร์ชันแบบอัปเกรดขึ้นมาหน่อยอ่ะหรือว่าเป็นภาคของพูดง่ายๆคือเป็นภาคของ N10 Alien Force นะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูนาฬิกาอันนี้กันเนี่ยขอย้อนกลับไปดูนาฬิกาเก่าก่อนได้ปะ ขอย้อนไปดู prototype ก่อนนะครับซึ่งไอ้ตัว prototype ของเราเนี่ยก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆนะครับผมเราจะไม่เอาจริงมันแยกไม่ออกหรอกนะครับผมเพราะว่าจริงไอ้พวกนี้ผมก็เคยรีวิวไปหมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Master Control นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองแปลงเป็นอะซอมไปไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคไปแปลงร่าง ปึ๊บ นี่ ขอดู cutscene สักรอบแล้วกันนะครับผมเจ๋งๆนะนี่เป็นไงโคตรเจ๋งนะครับผมโอเคนะวิมาตอนนี้ผมกลายเป็น Sapphire แล้วเอ้ยนี่อะไรเนี่ยอันนี้คือ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะอ่ะโอเคแต่ว่าที่นี้ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่ นะมันท่ามันเพิ่มขึ้นมาปะวะผมรู้สึกว่าท่ามันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองครับผมนี่มันคือ Master Menu Control นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้ด้วย 2 วิธีนะครับนั่นคือการพิมพ์คำสั่งครับฟังก์ชันอันนี้MC Control นะหรือว่าเราจะแปลงร่างเป็น Game Master นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ด2539 ก็ได้เช่นกันนะครับผมเหมือนกันเลยนะแต่ว่าเอาว่าที่สำคัญเนี่ยเราจะมาดูเจ้าตัว Master Control แล้วกันนะซึ่ง Master Control เนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าตัวละครที่ไม่ได้มีอยู่ในไอ้เจ้า Omnitrix ปกติที่ให้เราเลือกอ่ะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่ามันเริ่มจากตัวไหนดีเอาเป็นเริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะผมปึ๊บ นี่มันคือ Cannonball นั่นเองนะครับผม เป็นไงเทพป่ะนี่โอ้โหแล้วดูดีแบบมีการลงไปนอนแอ่งแมงด้วยนะเห็นแอนิเมชั่นป่ะโคตรเจ๋งอ่ะ เป็นไงโชว์เท่ไปหนึ่งทีนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะอุ้ยเวลาเราวิ่งไหมอุ้ยพังด้วยนะครับอู้ดีดีดีอุ้ย อุ้ยทะลุทะลวงเลยเว้ยเจ๋งดีนะครับผมต้องอย่างนี้สิ Cannonball นะถ้าเกิดผมชนพวกมอนอ่ะเจ็บป่ะ อุ้ยเจ็บด้วยนะครับผมเห็นป่ะ ทำไปเล่นไปนะฮะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายโอเคเราไปดูท่าไหมมีท่าอยู่3ท่านะครับผมเริ่มจากท่าแรกแล้วกันนี่ นี่กาสแลมขวาปุ๊บ นี่ โอ้เป็นการหมุนวนรอบๆแล้วก็โจมตีนะครับซึ่งก็ เหมือนจะไม่โดนนะเมื่อกี้ทำไม่โดนนะโอเคเดี๋ยวขอลองท่าแรกใหม่รอบนึงซับปุ๊บหมุนแล้วก็ลงมาโจมตีนี่ผมว่า แรงอยู่นะก็คงไม่ได้อ่อนขนาดนั้นหรอกนะครับผมต่อมาท่าที่สองเป็นอะไรเนี่ย Cannon Rush อันนี้เป็นอะไรหมุนอีกแล้วหมุนไปแล้ว โอ้โหหมุนแล้วก็รอบนี้ใช้มือนะครับผมทุบลงไปนะก็ได้อยู่แหละได้อยู่ได้อยู่โอเคเหลือท่าหนึ่งท่าท้ายผมว่าผมต้องเรียก robot ผมมาก่อนละปุ๊บโอเคมาเดี๋ยวลองแล้วท่าท้ายนะเป็น Bolt Wave คืออะไรอะ Bolt Wave คือ โอ้เป็นการแบบระเบิดพลังสายฟ้านี่เองครับผมนะแต่แรงนะดูดิตายเลยนะครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Cannonball ตัวแรกของเรานะฮะโคตรเท่นะครับผมเดี๋ยวรอมันสมบูรณ์กว่านี้เนี่ยน่าจะเจ๋งกว่านี้นะตอนนี้มันยังแบบไม่ได้มีท่าแปลงร่างอะไรมากมายนะครับไปกันต่อดีกว่านะครับผมสำหรับตัวต่อมาอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะปุ๊บ นี่มันคือเจ้าบัชช็อกนั่นเองครับผมนะดูดีเห็นไหมแหมตัวสั่นยิกๆเลยนะคืออยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูท่ากันนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองดูท่าแรกเป็น Electric Laser นี่เป็นการแบบ คือปืนยิงลำแสงอะไรป่ะแรงอยู่นะดูดิป่ะ ทำไปเล่นไปนะต่อมาที่สองเป็น ซิซุดเฟอร์รี่เหรอโอ้เป็นแบบเทพเจ้าสายฟ้าอะไรเงี้ยแบบพลังเทพเจ้าสายฟ้าโอ้โหดูตายหมดนะครับผมนี่เกลี้ยงเลยนะเป็นไงเทพป่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับบัตรช่องนะมีท่าอยู่ไหนไม่มีนะไม่มีนะขอชุดเฟอร์รี่รอบหนึ่ง ไปเลยปุ๊บ นี่ระเบิดพลังสายฟ้าเป็นไงเท่ป่ะไปเริ่มต่อดีกว่านะครับตัวต่อมานั่นก็คือเจ้าปุ๊บ นี่มันคือ White Wine นั่นเองนะครับผมออกเสียงถูกปะรู้แต่ว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนั่นคือเจ้า White Wine นะฮะมันจะเป็นเหมือนกับว่าที่แบบวัชพืชอะไรอย่างเงี้ย มานี่เห็นไหมอุ้ยมีการถือ เฮ้ยนี่ดูแอนิเมชันไม่ธรรมดานะครับผมโอเคมาฮะมาดูดีกว่าแต่ละอันนะท่าแรกเป็น Explosive นี่เป็นการแบบ โยนเหรอโยนระเบิดนะครับผมนี่เป็นการโยนระเบิดนะฮะต่อมาที่สองเป็น Vine Strike ใช้เถาวัลย์นะครับผมนี่เป็นการแบบโจมตีโดยรอบนะครับแล้วก็สุดท้ายอะไรเนี่ยอันนี้เป็น Carnivorous Scare โอเคปุ๊บ โอ้นี่ไงอ๋อเป็นแบบ feel แบบ พืชใช่ไหมพืชที่แบบกินเนื้ออะไรอย่างงี้นะครับคือผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะคือแต่ท่าเป็นท่าประมาณนั้นแหละนะขออีกรอบหนึ่งขอรอบ Vine Strike Vine Strike นี่อุ้ย ลอยด้วยนะอู้ตายหมดเลยนี่ไม่ธรรมดานะบอกเลยไม่ธรรมดานะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับไวนะฮะแอนิเมชั่นแต่แบบโมเดลมันสวยมากเลยอะโอเคไปกันต่อนะฮะต่อมาเป็นปึ๊บมันคือเจ้า Beast Wolf นั่นเองนะครับผมหรือว่า Beast Wolfer นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับเป็นพลังหมาป่านะครับผมมาดูท่าวิ่งนี่เห็นไหมท่าวิ่งก็แบบแอนิเมชันคือสมจริงนะเว้ยตามนั้นเลยนะไม่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวมาดูกระบวนท่ากันไหมมาดู ใช้คำว่ากระบวนท่ามันดูแบบแปลกๆป่ะวะกระบวนท่านะครับว่าเอาว่ามาดูท่าแรกเป็น เอ้ย นี่เดี๋ยวก่อนก็ดูท่าดูแอนิเมชันก่อนเมื่อกี้ผมหยุดดูเพราะว่าจะหยุดดูแอนิเมชันนะโอเคมาดูท่าแรกเป็น Star Wave นี่เป็นการยิงนะยิงลำแสงเสียงนะครับผมเอ้ยมันต้องยิงลำเสียงสิลำแสงอะไรล่ะเฮ้ยต่อมาเป็นอะไรเนี่ย Woofer Blitz เป็นการเหมือนกับกรงเล็บอะไรอย่างนี้นะครับแล้วสุดท้ายเป็น Moon Rush อ่ะ อุ้ยอ๋อเป็นการแบบ rush เข้าไปนะครับแล้วโจมตีนะเท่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 นี่คำรามสักรอบนี้ชอบชอบเลยคำรามเนี่ยแหมชอบเลยอะไรที่ใช้เสียงเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเราดู Moon Rush รอบหนึ่งรอบปึ๊บ นี่อุ้ยมันไกลอยู่เหมือนกันนะมันพุ่งไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมจับเจ้าหมาป่าของเรานะเทป่ะเทป่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมผ่านไปนะสำหรับตัวหมาป่านะครับเหลือใกล้ละใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับเซตแรกนะสำหรับตัวสุดท้ายของเรานะครับผมไปที่ตัวแรกนั่นคือ ปึ๊บนี่มันคือเจ้าอาร์ติควาน่านั่นเองนะครับผมนี่มันไงโคตรเท่นะดูดีดูโมเดลดีโอเคไปลองดูท่าโจมตีไหมตีปกตินี่เป็นไงเป็นการตะปบนะครับผมมาเริ่มดูอุ้ยมีสี่ท่าเลยเว้ยท่าแรกเป็น ปึ๊บนี่เป็นไอบีดนะครับผมคือแบบน้ำแข็งนะยิงน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ต่อมาเป็น Cold and Run Over ปึ๊บนี่โอ้เป็นการแบบกลิ้งไปนะครับผมมาดูคือสีสันมันแสบตามากเลยประมาณนะเอ้ยต่อมาเป็นอะไรเนี่ยเป็นสึนามิเหรอสึนามินี่อุ้ย โคตรโหดอ่ะหุ่นตายหมดนะโอเคแล้วสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย Ice System เหรอ อุ้ยโอ้เป็นการแช่แข็งนะครับผมเจ๋ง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 ต้องอย่างนี้สิไม่ธรรมดานะโคตรเจ๋งนะเดี๋ยวนะอู้มองมันไม่เห็นเลยโอ้แต่ว่ามันมีละลายเป็นน้ำนี้ด้วยเว้ยถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงนี่แบบน่าจะพังนะฮะถ้าเกิดว่าโอ้โหน้ำแข็งมันกลายเป็นน้ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าอาร์ติโกนานะก็มันก็คือตัวน้ำแข็งอะเนอะอ่ะโอเคแล้วก็มาถึงตัวท้ายในเซตนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าเวบิ๊กนั่นเองปึ๊บ นี่โอ้โหก็เวบิ๊กสมชื่อนะครับผมบิ๊กจริงนะเอาจริงป่ะผมเสียดายอย่างเดียวเว้ยคือตอนเนี้ยคือผมไม่สามารถแบบคือมุมกล้องมาถูกล็อกนะผมไม่สามารถเห็นด้านหน้าของเวบิ๊กได้เออผมเอ้ยนี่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  มันต้องมีความแบบพยายามนิดนึงปึ๊บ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 นี่เห็นป่ะ จริงนะตัวใหญ่มากนะคือ ผมจะต่อยยังไงอะผมต่อยยังไงมันโดนอุ้ยนี่อุ้ยโดนนะโดนนะโดนนะเห็นปะโดนนิดนึงนะอุ้ยแต่ยากเว้ยโอ้ยโอเคแต่ว่านี่แค่จะบอกว่า อย่างน้อยมันก็มีแล้วนะครับบินได้ไหมบินได้อู้ยบินได้ด้วยเว้ยนี่แต่น้อยก็ใส่ใจก็คือผู้พัฒนาเขาใส่มานะครับซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีเก็บกระบวนท่าที่สมบูรณ์แน่นอนนะฮะต้องรอติดตามก่อนนะตอนนี้คือแบบ เนี่ยเอาเวบี้มากระทืบก่อน แบบตัวมันใหญ่จริงนะดูดิเกือบจะภูเขาท่านผู้ชมก็เวบี้สมชื่อ อ่ะโอเคผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับนาฬิกาเซตแรกนะก็มันหมดหน้าที่ของแกแล้วนะแกหลุดออกจากมือฉันไปได้แล้วนะครับนะก็เรียบร้อยผมหมดแล้วนะสำหรับเจ้าOmnitrix prototype ธรรมดานะครับผมแต่ว่ามันมีแถมมานิดนึงนะครับแต่ขอบอกก่อนว่าจริงๆคือผู้นายทำไม่เสร็จนะแต่ว่าเขาปล่อยตัว beta ออกมาให้เราลองก่อนนั่นเองนะครับแล้วนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผมนี่มันคือ Omnitrix นะเวอร์ชันที่แบบอัปเกรดขึ้นมานะหรือว่าเป็นของพูดง่ายๆคือเป็นของภาค Alien Force นั่นเองนะครับหรือว่าเบนเทนตอนโตนั่นแหละที่เรารู้จักกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูไหมถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าขอลองก่อนแล้วกันนิดนึงก็ยังดีนะมาปุ๊บ นี่เป็นไงโอ้โหแค่ใส่ก็แบบดูดีมีออร่าแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรมากมายนะรู้สึกเหมือนจะมีเนี่ยมันจะมีแค่4ตัวให้ลองก่อนเท่านั้นนะฮะแต่ต้องที่เหลือเนี่ยน่าจะตามมาทีหลังนะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือเจ้าปุ๊บ นี่มันคือ Swarm Fire นั่นเองนะครับผมโอ้โหเท่ป่ะเท่ป่ะอันนี้คือยังไม่แบบยังไม่ได้มีท่าอะไรมาให้ลองนะแต่ว่าแบบเอามาแค่ให้ดูโมเดลก่อนนะเหมือนกับผู้แรกจะอวดอ่ะนี่แบบมาอวดโมเดลหน่อยแล้วกันนะไหนๆแบบทำโมเดล Swarm Fire ออกมาเสร็จแล้วอะไรงี้มีแบบโอ้โหเกาหงเกาหัวงงงนะครับก็คล้ายๆ Heatblast แหละรู้สึกมันจะเหมือน Heatblast นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Swarm Fire นะไปต่อนะสำหรับตัวที่2นั่นก็คือปึ๊บ นี่ ฮิวมังกะโซนั่นเองนะครับผมโอ้โห ดูสิดู ฮิวมังกะโซนะครับผมเชื่อว่าคงมีหลายๆตัวเนี่ยแบบชอบตัวละครนี้แน่นอนนะดูท่าโจมตีท่าโจมตีนี่โอ้โหมีการใช้หางนะครับผมมีการใช้หางในการแบบตวัดตบอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ increase size นะสามารถขยายร่างได้นะครับผมสำหรับฮิวมังกะโซนะซึ่งมันก็ควรจะขยายได้หรือวะมันควรจะขยายได้อยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวลองดูไหมเดี๋ยวเราปุ๊บนี่มันดู ใหญ่ขึ้นป่ะอ่ะก็ใหญ่ขึ้นนะนิดนึงนะแต่ว่าแบบก็เทียบกับเวบิ๊กไม่ได้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเวบิ๊กมันใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับผมนี่นะดูแอนิเมชันนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแอนิเมชันด้วย นี่เห็นไหมดูดิดูแบบตะมุตะมิมากนะครับน่ารักมากนะแบบเอานิ้วมาแบบชนกันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับฮิวมันกระสอนนั่นเองนะปุ๊บนะมาตอนนี้ถึงไหนละถึงตัวที่3แล้วนะครับผมและตัวที่3นั่นก็คือ ปุ๊บ นี่ โคมาสโตน โคมาสโตนนะครับผมก็มีท่าเดียวก็คือท่ายิง นี่เป็นการแบบระเบิดซุปเปอร์โนวานะพลังโนวาอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นไงเท่ป่ะเจ๋งเจ๋งนี่แค่โมเดลก็แบบกินขาดแล้วนะฮะพอแล้วผมว่ารุ่นแบบรุ่นโตเลยมันมีอะไรให้แบบน่าแบบมีตัวละครมีเอเลี่ยนอะไรที่มันน่าเล่นเยอะมากๆเลยนะต้องรอติดตามจริงนะเดี๋ยวต้องรอพัฒนานะครับผมจะดูว่าอันนี้มีแอนิเมชันอะไรไหม มีไไม่มีนะครับสำหรับโคมาสโตยังไม่มีอะไรมากมายแค่ยืนหายใจนะแค่ยืนหายใจก็หล่อแล้วพี่จริงอ่ะขอระเบิดอีกรอบหนึ่งก่อนระเบิดพลังตู้มนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับนะแล้วก็มาสำหรับตัวสุดท้ายในวันนี้ของเรานะครับนั่นก็คือเจ้าปึ๊บนี่ก็ Diamond Head นั่นเองครับผมนะเอาจริงมันก็คือ Diamond Head นั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของเบนเทนตอนโตนะนี่เป็นไงเท่ป่ะโคตรเท่นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีท่าอะไรออกมานะแค่แบบมาให้ยืนเก๊กหล่อเฉยๆนะครับผมแบบโชว์ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็อ่ะเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้วนะครับผมเสียดายนะจริงๆน่าจะมีมากกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีมาเพิ่มนะ
Okay.
นี่คือผมไม่สามารถออกจากร่างนั้นได้เฮ้ยเดี๋ยว Master Control หายไปไหนฮัลโหลเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นอึ๊บ เดี๋ยวไม่ออกด้วยนะผมสงสัยต้องเอาออกก่อนปุ๊บโอเคได้เรียบร้อยผมเอาที่ออกได้แล้วแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว add-on ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะก็ถือว่ามีอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเยอะพอสมควรเลยถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะบอกเลยว่า add-on นี้เนี่ยจริงๆนะในอนาคตเนี่ยผมว่ามีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายแน่นอนนะครับต้องรอติดตามชมนะก็สวัสดีนะครับผมเตอร์ซีนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย